สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กันกับปอนเองนะคะ ก็ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะไปเฟ่กันนั่นเองเนาะคือคลิปอะไม่มีจะลงนะคะ คือจริงๆอะช่วงนี้ก็ลงคลิปถี่งงมากทำไมอยู่ๆอยากอัดคลิปก็ไม่รู้นะคะ วันนี้เนี่ยเราก็เลยจะไปเที่ยวเฟ่กันนะคะ วันนี้จริงๆเป็นวันเกิดของพี่บอลแหละแต่แบบมันไม่มีอะไรจะทำอะเนาะเพราะว่ามันอยู่ในช่วงกักตัวฉันไม่สามารถออกไปกินข้าวข้างนอกบ้านได้นะคะ โอเค วันนี้เราก็เลยจะไปเฟ่กันนะคะ จะพาทุกคนไปดูสถานการณ์แบบเวลาปอนไปเจอน้อง FC อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจริง ๆ ปกติอะเวลาอัดคลิปไม่เคยเจอเลยเว้ยทุกคน คือเข้าใจปะคือแบบอัดคลิปอะไม่เคยเจอเลย แต่พอไม่อัดอะคือเจอบ่อยแบบอะไรเอ่ย <laughs> คืออะไรเอ่ยเยอะขนาดนี้งงนะคะ ก็โอเคเดี๋ยวเราลองไปโพสต์ในไดอารี่ไหมว่าแบบเราจะไปป่วนเฟ่เด้อใครเจอก็ทักด้วยอะไรอย่างงี้เนาะเดี๋ยวขอไปโพสต์แป๊บหนึ่งค่ะทุกคน โอเคทุกคนเราได้ลงไปแล้วนะคะ ก็ไปเฟ่กันใครเจอทักด้วยนะเขาเหงาคือแบบเหงาจริงเหงาไม่ไหวอะคือไม่เหงาก็คือไม่มาอัดคลิปหรอกนะทุกคนจริงๆ โอเคเดี๋ยวเราไปเฟ่กันดีกว่านะคะเผื่อเจอแบบFC อยากโดนทักอะไรอย่างงี้โอเคไปกัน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 คือปอนอะไม่ได้ไปเฟ่แบบเฟ่รหัสนะทุกคนคือปกติถ้าไปกับเพื่อนหรือไปกับ FC หรือไปกับแบบว่าคนในจีอะไรเงี้ยไม่เคยไปเฟ่รหัสนะจ๊ะนอกจากจัดกิจหรือจัดประกวดหรือจัดเทคหรืออะไรเงี้ยอาจจะไปรหัสแต่ว่าปกติก็คือไปเฟ่ปกตินะคะโอเคอุ้ยตื่นเต้นจะมีคนทักปะวะไม่น่ามีหรอกเรามายืนกันเถอะทุกคนอุ้ยเฮ้ยคนนี้ฉันเจออีกแล้วใครรู้จักบอกเขาถ้าเขาดูคลิปเราคือควรคอมเมนต์นะเอาจริงคือเจอบ่อยมากเจอแบบ อะไรเอ่ยคือเจอบ่อยจริงแล้วเขาสวยแบบ วัวตายควายล้มอะทุกคนเดี๋ยวนะรอเน็ตฉันแป๊บหนึ่งดีดนิ้ว <laughs> โป๊ะคือทุกคนดูคือเขาปักหมุดไว้ด้วยคือจริงๆอะปักหมุดไว้ตั้งนานแล้วแล้วทำไมอยู่ๆมันหายไปก็ไม่รู้คือเจอบ่อยมากเจอบ่อยแบบ เธอควรเลิกแต่งตัวสวยจริงๆ <laughs> คืออิจฉาแบบไม่ไหวอะเจอเฟ่ที่ไรก็ใส่มงไม่ใส่มงก็ใส่ชุดอลังคือเฮ้ยอิจฉาโอเคปะจบ <laughs> คือควรถามดีนะทุกคนคือปอนเจอเขาบ่อยมากๆจริงๆอะแบบ เฮ้ยอะไรอะเราไม่ควรอยู่ร่วมโลกกับคนรวยโอเคเลิก <laughs> ไหนคือแบบเราจะมาวิจารณ์ไม่ใช่เขาไม่เรียกวิจารณ์เขาเรียกว่าแบบอิจฉาเลยดีกว่าอิจฉาคนแต่งตัวในเฟ่นะคะทุกคนคือส่วนใหญ่อะอุ้ยเจอคนนี้อีกแล้วนี่ฉันเจออีกแล้วเหรอเอ้านี่ฉันมาเฟ่เดิมหรือเปล่าเนี่ยอุ้ยเท่เท่ทุกคนเห็นนั่นไหมโอ้ยเท่อะเซนเซอร์ด้วยอุ้ย add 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 <laughs> คือปกติเจอคนแต่งตัวประหลาดฉันก็ add ไปเรื่อยเหมือนกันนะคือ add อะยังไงอะเท่ว่ะอยากได้ชุดแบบนั้นมั่งหาที่ไหนอะทุกคน เบอร์วอลเล็ตสนับสนุนใต้คลิปนะคะขายของนิดนึง แต่คือแบบเน็ตฉันก็ดีเหมือนกันนะโหลดไม่เห็นอวตารเลยฮัลโหลโอ้โหชื่อตัว ไม่มีอะไรนะคะทุกคน <laughs> อันนี้เป็นกาชาใหม่ใช่ปะที่มันเป็นชาเพชรอะคือเขายังไม่ได้ไปสุ่มนะไม่มีเพชรจ้าเลิก อุ้ยน่ารัก เบื่อคือปกติมาเฟ่อะชมผู้หญิงมากกว่าผู้ชายนะจ๊ะผู้ชายแต่งตัวยังไงก็คือหล่ออยู่แล้วแหละแต่ผู้หญิงคือแบบเฮ้ยมันต้อง create นะกว่าจะได้ชุดเนี้ยคิดนานอยู่นะแต่ละคนน่ะทักทายพี่เป้หวัดดีพี่เป้ไม่ใช่เราไม่รู้จักเขาเฮ้ยเท่ อยากได้ตานี้อยากได้ตานี้อะไรเอ่ยอุ้ยใส่แหวนด้วยแต่งงานปะเนี่ยมีแฟนแล้วปะเนี่ยนั่นไงเขามากับแฟนมึงไม่เห็นเลยอีปอน <laughs> เลิกโอ้โหวันนี้พูดเลิกไปกี่รอบแล้ว เราจะมายืนค้างแล้วกันเนาะทุกคนเผื่อน้องๆเจออาจจะได้ทักทายเราถูกนะจ๊ะไม่มีที่ยืนเลยเว้ยอ่ะยืนตรงนู้นก็ได้เฮ้ยมีคนเจอมีคนเจอดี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 มีคนเจอมีคนเจอฉันเห็นพี่ปอน <laughs> สวัสดีค่ะโอ้ยสวัสดีค่ะ พิมพ์แป๊บเป็นพิมพ์คือโอ้โหแบตคือเจอแล้วขอบคุณหุยมีคนตามหาจริงด้วยตลกว่ะ <laughs> ไม่คิดว่าใครจะมาเสียเวลานั่งตามหาฉันสวัสดีค่ะอุ้ยเขินเดี๋ยวแป๊บนึงนะไปหยิบสายชาร์จแป๊บ อินค่ะสวัสดีนะคะคุณอินคุณอินน้องอินเพื่อนอินคุณอินพี่อินช่างมันเถอะนะคะพี่อายุเท่าไหร่แล้วกันเนาะถามหน่อยถามหน่อยอยากเรียกให้ถูกๆกันเนาะอายุเท่าไหร่คะ2ค่ะเด็กมากโอ้ยน้องอินน่ารักจังเลยดูสิอุ้ยน้อง <laughs> น้องได้ตาน้องได้ตาจากกาชาเซอร์ใช่ไหมเตะได้ไหมเนี่ยเตะออกจากเฟ่ยังไงเอ่ยยอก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  ยินดีที่ได้เจอนะ นี่ต้องทักต้องทักทุกคนคือเราเจอ FC เราก็ต้องทักหน่อยนะคะ เราตัวเธอหนูส่งของได้ก่อนนะพี่ปอน จะส่งให้เลยขอบคุณค่ะ น่ารักจังเลยอ่ะอุ๊ย เดี๋ยวปอนขอเปลี่ยนเฟ่นะเดี๋ยวปอนขออนุญาตน้องแป๊บหนึ่งคือฉัน <laughs> แบบโอ้โหคนดุงลังกะละมังขายตูดมากเลยจ้ะโอเคเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเฟ่กันดีกว่านะคะขอบคุณน้องอินมากๆเลยนะคะที่ทักนะคะถ้าน้องดูคลิปอยู่ก็ I love you จุ๊บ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 โอเคเราเจอเฟ่ที่แบบ ไม่มีคนแล้วอุ้ยเจอปุ๊กปิ๊กเอ้ยปุ๊กปิ๊กใช่ปุ๊กปิ๊กปะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ดุกดิกปุ๊กปิ๊กนะคะทุกคนไม่ใช่คือบอลอะเคยเจอคนหนึ่งที่ชื่อดุกดิกปุ๊กปิ๊กไม่ใช่ดุกดิกปุ๊กปิ๊กทุยปุ๊กปิ๊ก <laughs> คือเขาแต่งตัวน่ารักมากๆเลยนะคะคือแบบเจอแต่พวกแต่งตัวน่ารักอะจำชื่อมาหมดแหละจำชื่อมาไว้นินทานะคะหยอก <laughs> แฟนนี้ไม่น่ามีคนรู้จักเราหรอกเราก็จะเดินมัวตัวมัวตัวอุ้ยคนนี้อะไรอะเอาชื่ออะไรดีวะไปคิดชื่อก่อนนะไปคิดชื่อก่อน <laughs> ไปคิดชื่อก่อนยูจะมาตั้งอย่างนี้ไม่ได้ไงฮัลโหล โอเคเราก็จะเดินค่ะเดินทำไมไม่รู้ค่ะอยากเดินนะคะอุ้ยอุ้ยคนนี้น่ารักเฮ้ยเราเจอคนใส่ผมแบบนี้เยอะมากเลยเรายังไม่ทันได้ไปสุ่มเลยเดี๋ยวต้องเก็บเพชรไปสุ่มซะแล้วฉันก็อยากได้ผมเหมือนพวกหล่อนเหมือนกันนะอุ้ยตรงนี้มีกระจุกกระจุกก้องขี้ทำอะไรกันน่ะทักทายไปอยู่ด้วยได้ไหม โอ้โหสะเดอมากไปยืนอยู่ตรงกลางไม่ได้ <laughs> ไม่ได้เดี๋ยวเขาตบ <laughs> เดี๋ยวเขาตบจ้าเอ้ยเราจะมาแอบส่องนะคะทุกคนเป็นวิธีดีมนะคะดีมเคยสอนไว้นะคะเราต้องยืนห่างๆเขาแล้วก็หมุนกล้องมาที่เขาแล้วก็ดูว่าเขาพิมพ์คุยอะไรกันอะไรเอ่ยอะไรเจียวๆอะไรอะอะไรเจียวๆหึ อะไรเขียวๆอ้าวสรุปเจียวๆหรือเขียวๆโอ้ยช่างมาเถอะไป ไปยืนที่เดิมของเราดีกว่าเนาะเราไปอยู่ที่ของเราดีกว่า <laughs> อย่ามาวุ่นวายเลยเดี๋ยวเขาหาว่าเสือกนะคะเขาไม่รู้หรอกว่าเราแอบดูแต่ว่าแอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย <laughs> คนมาแสดงตัวในคอมเมนต์อะไรเงี้ยเฮ้ยหนูอยู่ตรงนั้นทำไมหนูไม่ทักพี่อะไรเงี้ยสรุปไม่มีคนรู้จักจ้าเอ้ยไม่มีคนแต่งตัวเอ้ยไม่ใช่เอ้ยน่ารักทุกคนอยู่นะเนี่ยอยากได้ตานี้ทุกคนตาโบเบ๋เนี่ยเอามาจากไหนกันหรอ เห็นไหมทุกคน น่ารักมากเลยอะทุกคนอาจจะมองว่ามันทุเรศแต่แบบอยากใส่ทุกคนมันจี้มาก <laughs> ตาโบเบ๋อะอุ้ยมีคนมายืนกับเราอ่ะไม่ใช่เฮ้ยเธอมาให้ความหวังเธอจากไปอย่างนี้ไม่ได้นะไม่ได้ทำตัวแบบนี้ไม่น่ารักเลย <laughs> คือเหมือนเขาเดินมาจะคุยอ่ะมาอีกคนนึงแล้วคุยไหมคุยเถอะคุยอยากคุยด้วย สวัสดีแกเอ้าแกไม่รู้จักเราแกทักเราทำไมอ่ะหืมแกต้องรู้จักเราก่อนแกค่อยทักเราโอเคปะอ่ะเราคุยด้วยก็ได้ หวัดดี อ่ะเราเขียนหวัดดีแล้วกันนะเราไม่ใช่สวัสดีถ้าเป็นน้อง FC เราจะสวัสดีอันนี้หวัดดีหวัดดีหวัดดีแกเรารู้จักกันหรอเราเคยเจอกันที่ไหนหรือเปล่าเซ็นทรัลไหมไม่เคยไปช่วงนี้โควิด <laughs> โอ้ยพูดมากอ่ะ เธอทักให้อยากแล้วเธอก็จากไปแบบนี้ไม่ได้นะเธอต้องคุยต่อนะชื่ออะไรหรอ ไหนๆเขาก็ไม่รู้จักแล้วใช่ไหมอุ้ยอย่าชวนอย่าชวนหนูขี้โกงอ่ะหนูชวนนะ ชื่อปังปังชื่อปังปังอ่ะกูอยู่ๆกูชื่อปังปังนะทุกคนโอเค <laughs> มีคนสอนไว้นะคะว่าเวลาไปเทคไปเฟ่อะไรอย่างเงี้ยไม่อยากให้คนรู้จักต้องเปลี่ยนชื่อนี่เปลี่ยนชื่อแล้วนะคะถ้าเขาจิ้มที่ตัวเขาจะเห็นไปเขียนว่าปอนเว้ย
แบบปอน P ไม่จริงๆปอนไม่ได้เขียนอย่างนั้นนะทุกคนอันนี้จะเล่าให้ฟังปอนมันต้อง POND ปะไม่รู้อะเออนั่นแหละแต่ว่าจริงๆปอนเขียนว่า PON นะซึ่งจริงๆมันก็ไม่ได้อ่านว่าปอนหรอก
หรือว่ามันอ่านว่าปอนอะไรฉันคุยกับใคร <laughs> ช่างมันเถอะ เอาเธอเราชื่อปังปังไงเธอไม่คุยกับเราแล้วหรอเฮ้ยคุยกับเราก่อนเราเหงา เฮ้ยเจออีกแล้ว <laughs> ดวงดีจังน้องอินใช่ไหมเฮ้ยน้องอินเจอเราบ่อยมากอย่าชวนสิเธอขี้โกงอ่ะพวกขี้โกงอีกแล้วอะทุกคนเจออีกแล้ว <laughs> น้องอินน้องอินดวงดีดวงดีมากเลยนะคะ น้องอินอะ อะไรเอ่ย หาไม่เจอเลยเมื่อกี้ <laughs> น้องอินเจอเก่งมากเฮ้ยน้องอินดวงหนูสมพงษ์กับพี่นะเราควรแต่งงานกัน <laughs> ปอนแอปอัดมันปั่นจิตมากๆเลยนะคะคือปอนอะไปเฟ่แล้วก็ไปเจอน้องมา2คนนะคะคือเป็นยังไงลงไปแบบลงใดไปอย่างดิบดีนะคะว่าจะแบบว่าพาไปป่วนเฟ่ไปเจอคนอะไรอย่างนี้เด้อไปเจอ FC ตั้ง2คนจ้ายังไงเอ่ยคือหลายคนหาไม่เจอนะคะแล้วก็หลายคนก็คือพยายามจะชวนปอนไปเฟ่นะแต่ว่าถ้าเป็นแบบนั้นปอนไม่ไปนะคะปอนไปแบบสุ่มๆมั่วๆเนาะเจอดวงดีเจอก็ดีใจด้วยอะไรแบบนี้นะคะซึ่งคนโกงเยอะมาก <laughs> แต่ก็ดีใจด้วยสำหรับคนที่เจอแล้วก็คนที่ไม่ได้เจอนะคะก็คือแอปอ่านมันกวนตีนนะคะก็ไปเจอน้องคนนี้มานี่เจ้าแว่นเหลืองคนนี้นะคะแล้วก็น้องอินอีกคนนึง น้องอินไม่ได้เม้นเนาะแต่ก็เจอด้วยนะคะอยู่ในคลิปนี่แหละเนาะก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่พยายามตามหาแล้วก็ขอบคุณที่เจอนะคะแล้วก็ไม่เจอด้วยเนาะโอเคก็คลิปนี้ไม่มีอะไรหรอกค่ะก็พามาป่วนเล่นๆแบบนี้แหละค่ะปอก็ชอบกวนตีน FC เรื่อยๆอย่างนี้นะคะก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ปอนด้วยนะแล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะคะว่าคลิปแบบนี้สนุกหรือเปล่า เพราะว่า
ปอนอะทำคลิปแบบนี้บ่อยมากๆนะคะ แต่ว่าไม่ได้เอาลง YouTube เนาะ เนื่องจากว่ากลัวไม่มีคนจะมาดูนะคะหรือคือแบบหลายๆคนดูเป็นคลิปที่เป็นคอนเทนต์มากกว่าเนาะ แบบสุ่มกาชาหรือแบบว่าไขตู้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ คือเขาก็ไม่รู้ว่าจะลงไปดีหรือเปล่านะ
นั่นแหละค่ะ สรุปคลิปนี้ก็ต้องอยู่ใน YouTube อยู่ดีนะคะ ก็ถ้าใครชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ เขาปิดคลิปอีกรอบนึงไว้เจอกันในคลิปหน้าจ้า เบอร์ wallet สนับสนุนใต้คลิปนะ สนใจสนับสนุนได้เลย โอเค ไว้เจอกันจ้า